มื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็ย่างเลาะบ้านคือเก่าล่ะพี่น้อง เห็นเขาเจ้าตำหูกอยู่กะแว่ไป หาเบิ่งไปซั่นล่ะพี่น้อง มาเบิ่งยายตำหูกกัน
โอ้ยกวนผู้ใดหามึง
<laughs> ยายรัดคือเก่าล่ะ
กวนผู้ใดผู้ใดล่ะ
ย่างเลาะบ้านหาเบิ่งหมู่ตำหูกอ่ะคือลายงามแต่มื้อนี้ เขาเอิ้นลายหยังยายนี่
เหลี่ยมตาตั้งจักเลี้ยว จักละอีหยังหรอกไม่รู้จัก
ตำได้จักผืนแล้วเจ้า
ได้จักพื้นบ่ละ
มีตั้งแต่มีสีหมดเลยบ่
ขาวดำก็มี
ติ
ขาวดำสีหาพื้นทางในหรอมีสีเขาก็ได้ จักผืนสามผืนสี่ผืนนี่ล่ะ
อืม
ถ้าจะได้มี
อ่า
มีตลาดพุ่นละ
เดี๋ยวเอามีดตลาดมาตำ
อืม
เจ้าก็มีลายงามอยู่เนาะ
มาแต่ไส
นี่ผู้จองไปแล้วเจ้าตำแล้ว
แล้วไผสิมาจองเด้อล่ะ
ติ
โควิดปานนั้นกูก็ตั้มไว้นี่ล่ะ
เพื่ออยากได้ก็สั่งเอาบัดนี้
อืมไผสิมาจองกูบ่แม่นแม่ค้าคือกูหาขายเป็น
<laughs>
ขายลงไปขายกูแน่
อืม ก็จังว่าไทยล่ะผู้ใดสนใจอยากได้ก็ทักมาโลดเด้อพี่น้องเด้อยายรัตมันมีก็สิบอกเพิ่นตำให้คือเก่าล่ะเพิ่นตำไปเรื่อยแหละผู้ใดอยากได้ก็
ได้ก็เอา
สั่งยายรัตมัดมีโลดอ่าหลายสีหลายลาย
คุณหกหนึ่งของแง่ออดนี่สีคือกันล่ะ
อืม ผู้เฒ่ามีเวียกบ้านนี่ก็เฮ็ดจั่งซี้แหละพี่น้องมัดมีหมดบ้านก็ตำหูกหมดบ้านคือกันล่ะผู้ตำก็ตำผู้มัดก็มัดไปล่ะ ตำกี่สองอันเคี่ยสองของซี้ล่ะพี่น้องผู้ใดก็ได้ เพิ่มเท่าใดยายนี่
เศร้าแปดนั่นล่ะมีแต่เศร้าแปดละบ้านเฮา
เพิ่มเศร้า บ้านเฮาใส่แต่เพิ่มเศร้าแปดเนาะ
ตัวสิได้พื้นหนึ่งก็โดนเบิดละละเด้ตามก็เยิ่ม
อืม อ่าเฮ็ดเล่นไปแหล้วเนาะ
อืมเฮ็ดไป
อา อาชีพเสริมของบ้านเฮาเนาะ
อืม
หาตำผู้นั้นผู้นี้ ปัญหาตำให้พี่น้องเบิ่งไว้ซั่นล่ะยายรัตมัดหมี่เนาะก็หาตำเกี่ยวกับมีมีสินๆไหมๆไปซั่นล่ะ
เดี๋ยวลงข่าวพร้อมกัน
เออ เฮ็ดจักตรงเฮ็ดจักผืนล่ะนี่เคียนี่
แบบตามันดู เย็นนี่ยี่สิบผืน
เฮ็ดส่วนมากบ้านเฮาเฮ็ดแต่ยี่สิบเนาะ
เออเพราะว่ามันเลยจ้างเขาสืบเนี่ย
อืมขี้คร้านสืบหลายเที่ยเนาะ
มาสิบก็เสียเงินหลายเทียเนาะ
อืม
จ้างเศร้าไปเลย
คันมีร้อยอยากได้ร้อยอยู่นี่เนาะบ้านเฮาเนาะ
อืม
<laughs> สืบทีเดียวตัดออกตัดออก
อืม
ได้แล้วก็ตัดออกไป
มันจังบ่ได้เสียค่าสืบหลายเนาะ
อืม
สืบก็คือละสองร้อย
อันอันนี้ก็มีสี่สอดเนาะพี่น้องเนาะหาคนหรือว่าเอิ้นมีสี่ตะกอหรือว่ามีสี่สอดเฮาสิบ่ได้ลอง
มีสอดละ
ก็ตำไปเรื่อยจั่งซี้พี่น้อง
สร้างมาบ่บุญลัดเฮ็ดยายหนมมาอยู่ติเฮ็ดยายอี
มา เห็นอยู่อืม
ที่บ้านบ่มาซั่นมาสวยที่เนาะ
อืม
มันมาแต่สร้างประตู
จากก็ก็บ่ได้เบิ่งคือกัน ได้ยินแต่ว่าเหลียวเห็นแวบๆ ตำกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละพี่น้อง
อืม ไปใต้ของแค่ออดเห็นเบิ่งนำแหน่ก่อน
อืม ของยายออดหั้นงามคักติ
คนละสี อืมของแค่ออดสีน้ำเงิน อันนี้มันเจียสีดำ
ด้ายประดิษฐ์เนาะ
อืมประดิษฐ์
บ้านเราก็นิยมเฮ็ดแต่ด้ายประดิษฐ์นั่นล่ะ ลางคนก็ซื้อมีตลาด ลางคนก็มัดเอง อันนี้ก็ยายเลาบ่ค่อยมัดเลาก็มีแต่ซื้อล่ะยายนี่ก็ได้
อยู่ที่ตลาดนี่มาทำเอง
มีตลาดก็เบิ่งออกออกเนาะ
อืม
บ่คือบ้านเราตำบ้านบ้านเรานะ
มีบ้านเฮาสิตำง่ายกว่าแต่
อืม
ที่ตลาดตำยากเบิ่งแนมเขียนแนมยาก เลี้ยงปลาเลี้ยงแม่เลี้ยง เลี้ยงบ่งาม
ถูกหัวตำง่ายก็ง่ายคือกันล่ะมีตลาดก็ได้
อืมแม่นอยู่ ก็ตามอยู่สามมื้อสี่มื้อจั่งได้ผืนอยู่ลัด
อืม ดีล่ะใครก็อยู่ซื่อ
อืมก็ก็อยู่ซื่อ
ไปเคี่ยวเจ้าของหลายเถาะเฒ่าแล้ว เฮ็ดไปล่ะ
ๆวางสั่นล่ะ ตำเด่นไป เบิ่งเข้าไปทางในหั่นสีเหลืองตัว
งามคักติ
เหลืองอ่อนเลยแม่มก็บ่เคยตำสีสดปานนี้จักเทื่อพุ่นล่ะ
งามบ่เอาใส่สีเหลือง
ใครอยู่แม่ล่ะ
สิเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมนี่เนาะ
อืมเป็นสีเหลือง
สีเหลืองกับดำ ก็เห็นเขาเจ้านุ่งก็งามเดะเหลืองกับดำมาใส่กันมันเหลือง
อืมนั่นล่ะ
มันสิเป็นคือไหมแหม
ว่าโอ้ จะไปตัดเสียพุ่นเด้
อืม
คือว่าตัดเสียคุ้มสิแหมถ้านุ่งแหม
อืม
มันผ้าอ่อนมันนุ่งง่ายเนาะ
อืม บ่ร้อนบ่อ้าวพร้อมเดะเอานี่ตัดเสื้อแหม
อืม แม่นอยู่เราไปหาซื้อตลาดก็บ่มีรายงามเลย
อืม นุ่งก็บ่ดีดอกซื้อมาก็ดาย
บ่ อืม หลานไปไสอีมุกเนี่ย
อยู่นำตาอยู่นา
เล่นตาติ
เออ ก็เข้ามาเลาะบ้านล่ะกินแล้วกินแลงกินงายแล้วแลงแล้วงายแล้วก็เข้าบ้านหาเลาะบ้านจั่งซี้ล่ะ มื้อใดก็ดาย
หาเลาะ
เออ
<laughs> ถ่ายทำไปพร้อมติ
อืม หาเห็น ผู้ใดตำหูกตำซิ่นก็ไปว่าแว่ถ่ายไป ตามประสาข้อยล่ะ
อืมหัวก็ตามหาไปหัว
ตำห่าลางคนก็บ่จักวิธีตำหูกเดะว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดน้อ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดตำเพิ่นว่าไปเดะ ผู้บ่จักก็บ่จักเดะ ว่าตำไปเรื่อยจนกว่าสิหมดหลอดล่ะพี่น้อง ยายรัตก็สิท่าตำ อั่น ท่าเฮ็ดเบิ่งตอนหลอดหมดให้เบิ่งเด้พี่น้อง ใกล้หมดแล้ว หลอดก็หมด ตำไปตำมาหลอดก็หมดพี่น้อง เออ เอามาเบิ่งดูสวยหลอดหมดแล้ว
อืม
คันหลอด คันตำไปตำมาหมดแล้วก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง บัดนี้เราก็สิเอา อั่น หลอดออกไปเปลี่ยนหลอดใหม่ใหม่พี่น้องบัดนี้
เยอะ
อืม คันหมดแล้วก็เอาออก เอาออกแล้วก็เอา
ใส่ซั่นล่ะว่า
อืมก็สิเอาหน่วยใหม่มาใส่ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันก็ห้อยไว้ใส่ถุงไว้จั่งซั้นล่ะพี่น้องหลอดก็ได้
บ่ห้วยมันก็หลงหลอดแล้วเพราะว่ามันเฮ็ดหน้าเฮ็ดบ่ปั่นบ่หมดเสียกเนาะ
อืม มีรูใส่พี่น้องเราก็เสียบใส่รู
นี่มีผู้ใส่นี่ล่ะ
แล้วก็เอาไม้ใส่
อืม
วิธีใส่หลอดก็ใส่จั่งซี้ล่ะพี่น้องใส่หลอดใส่สวย เราเฮ็ดทางหัวมันกันมันแล้วทางหัวแล้วเราก็เริ่มต้นแต่ทางหัวเก่าล่ะพี่น้อง สอดเข้าทางหัวมาแล้วก็จับไป
อีกแล้ว โอ้ยไปเลยวันนี้
เราก็แทกทางตีนไปใส่เก่าไปเรื่อยๆเราก็ตำไปเรื่อยจั่งซี้ล่ะพี่น้องจนกว่าสิแล้วผืนพู้นล่ะ ตำไปตำมาหมดหลอดแล้วก็เปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็หาสิหาถ่ายแนวใหม่มาให้เบิ่งไปเรื่อยคือเก่าล่ะเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำคือเก่าแหน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ
เหลือ